สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีเมถุนหรือลัคนาเมถุนก็สามารถดูได้นะคะอาจารย์อิงโหราศาสตร์ไทยนะคะ วันนี้เป็นการพยากรณ์ดวงความรักรายปักษ์นะคะคุมเนื้อหาแต่วันที่1กรกฎาคมถึง15กรกฎาคม 2564 นะคะ เราดูดวงคนมีคู่ก่อนนะคะ ดวงคนมีคู่ชาวเมถุน มีไพ่8ถ้วยนะคะราชาดาบ4ดาบสเตรน แล้วก็ไพ่2ไม้เท้านะคะ พลังงานไพ่8ถ้วยขึ้นใบที่1นะคะก็สื่อถึง เป็นภาพ พระจันทร์ ไม่ได้ ท้องฟ้าไม่ได้แบบสว่างอะนะท้องฟ้าเป็นสีน้ำเงินเข้มเลยนะคะ แล้วก็มีเมฆค่อนข้างหนามันก็คือปัญหาอุปสรรคและเป็นภาพผู้หญิงที่กำลังเดินหันหลังจากไปนะคะถ้ามองในเรื่องของความสัมพันธ์แปลว่าความรักของคุณนะคะ น่าจะ1อยู่ไกลกันไหม2นะคะความสัมพันธ์ที่หันหลังให้กันแล้วมันสู่เข้าโหมดของความนิ่งความชะงักก็คือไพ่พลังงาน4ดาบนะคะ แต่มีไพ่ราชาดาบนะคะอาจจะมองในแง่ของความ เขาเรียกว่าความตั้งใจความมุ่งมั่นอยู่เหมือนกันนะคะสำหรับชาวเมถุน ในแง่ของ คนคนนี้นะคะชาวเมถุนอาจจะมีปัญหากันก็จริงแต่ท่านก็ยังมีความเหมือนกับเชื่อมั่น นะคะเชื่อมั่นว่าเขาคนนี้ยังไง ก็ยังไม่ถึงขั้นขาดจากกันอาจารย์มองท่านเชื่อแบบนั้นนะว่า ช่วงที่ผ่านมาท่านอาจจะเคย มีความสุขด้วยกัน เขาเรียกว่าเรียนรู้ซึ่งกันและกันช่วงที่แบบช่วยเหลือเกื้อกูลกัน คนเราอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยคบหากันนะคะก็จะมีความสัมพันธ์ที่รู้เขารู้เราอยู่แล้วนะคะ รู้หนักรู้เบาอะไรประมาณนี้นะคะอาจารย์เห็นไพ่ใบนี้ค่ะถึงมองในแง่ของความรักไม่ว่าจะหันหลังไม่ว่าจะนิ่งไม่ว่าจะอยู่ในโหมดสถานะไหนก็แล้วแต่ยังไงซะ ความรักของท่านก็ยังมีเกณฑ์ปรับ ความเข้าใจกันได้นะคะสองไม้เท้าแปลว่าท่านมีโอกาสได้ข่าวกับ กับคนคนนี้อยู่เขาจะติดต่อสื่อสารกลับมาถ้าเขาอยู่ทางไกล ไม่ว่าจะอยู่คนละจังหวัดหรือคนละประเทศหรือแม้กระทั่งอยู่ใกล้กันแต่ไม่คุยกันอยู่ณตอนนี้อาจจะบล็อกกันหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ยังมีโอกาสที่จะเปิดบล็อก มีโอกาสที่กลับมาคุยกันนะคะทุกสิ่งทุกอย่าง อาจารย์มองว่ามันยังมีทางออกนั่นเองนี่คือสำหรับคนมีคู่ที่มีปัญหาอยู่นะคะ โอเคค่ะเรามาดูฝั่งนั้นบ้างนะคะว่าเขาเป็นยังไงนะคะ ฝั่งคนรักของชาวเมถุนค่ะ เขาได้ไพ่ The Hermit เขาอาจจะอยู่ทางไกลจริงๆเนาะ The Hermit อยู่ไกลกันนะคะ ความสัมพันธ์มันนิ่งแต่สี่ไม้เท้า Devil นะคะเขาอาจจะมีปัญหาของเขาแหละค่ะ อาจารย์มอง Devil ส่วนมากมันจะเป็นประเด็นของรักซ้อนพันธะเก่าๆที่ติดอยู่นะคะอะไรประมาณนี้นะคะหนึ่งนะแปลว่าพันธะเก่าที่ติดอยู่ด้วยบางท่านนะคะจะเจอในสถานการณ์แบบนั้น ที่รอให้เขาเคลียร์ปัญหาเขาก่อนนะคะแต่ยังไงซะ8เหรียญคือการทุ่มเท judgment คือการประกาศข่าวเดียวหรือการ return การปรับความเข้าใจนะคะเพราะฉะนั้น2ใบนี้อาจารย์มองว่าเขาตั้งใจจริงเขาไม่ได้หลอกคุณคุณอาจจะคิดว่าเขาโกหกหลอกคุณเขาไม่จริงใจอยู่บางครั้งก็มีนะที่มองแต่ลึกๆคุณก็ยังมองว่าถึงบางท่านอาจจะคิดอย่างนั้นแต่บางท่านก็คิดว่าเขาอาจจะมีปัญหาส่วนตัวเขาก็ได้นะคะซึ่งจริงๆเขาก็มีปัญหาจริงๆแหละค่ะนะคะซึ่งอาจารย์มองว่า เขาอะยังจริงใจกับคุณอยู่ยังไงซะเขาก็ต้องกลับมานะคะ เร็วๆนี้แหละค่ะจะต้องมีการติดต่อกลับมาอย่างแน่นอนนะคะเรามาดูไพ่สรุปความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ไพ่5ดาบนะคะไพ่The Moon ไพ่ The Hangman ไพ่1ดาบ ไพ่เด็กถือเหรียญแน่นอนละค่ะปัญหาไพ่ก็สรุปคล้ายๆที่อาจารย์พยากรณ์ไปว่าเรื่องราวที่มันมืดมนไม่มีทางออกที่มันยืดเยื้อเรื้อรัง The Hangman นะคะไพ่5ดาบคือการเอาชนะนะการเอาชนะการตั้งใจจริงนะคะความเขาเรียกว่าความมุ่งมั่นความตั้งใจจริงของคนเราเนี่ยนำมาซึ่งความสำเร็จได้ เพราะอาจารย์มองเขาทุ่มเทไงคะเขาทุ่มเทเพราะฉะนั้น judgment คือการประกาศข่าวดีอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นท่านกับเขาอะนะคะก็อาจจะมีข้อตกลงอะไรบางอย่างร่วมกัน โดยเฉพาะสัญญาอะไรบางอย่างในการใช้ชีวิตร่วมกันมั่นหมายแต่งงานเข้าไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่ คุณสองคนอาจจะเคยพูดกันนะไพ่ใบนี้ และอาจารย์มองว่ายังเชื่อถือเขาได้อยู่ เขา จะยังปฏิบัติตามคำมั่นสัญญา ที่เคยให้ไว้กับคุณอย่างแน่นอนนะคะ เพราะไพ่หนึ่งดาบกับเด็กถือเหรียญในตำแหน่งสรุปคือความสำเร็จอันจะเกิดขึ้น การประคับประคอง การยังเห็นค่าของกัน โดยเฉพาะหนึ่งดาบไพ่นี้สวยนะคะ คุณจะเห็นไพ่เหมือนมีนกสองตัวบินเข้าหากันนะคะ ก็เปรียบเหมือนคนสองคนอยู่แล้ว เป็นไพ่คู่ความรักขยายด้วยไพ่เหรียญแปลว่าจะดีขึ้นมั่นคงได้ข่าวดีนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูดวงคนโสดบ้างนะคะ อาจารย์ขอรวบไพ่คนมีคู่นะคะ คนมีโทษทีค่ะ คนโสดนะคะ คนมีคู่ผ่านไปแล้ว อันนี้ดวงคนโสดนะคะ คนโสดชาวเมถุนนะคะ ปักนี้ ความรักคุณ มีอะไรใหม่ๆเข้ามาไหม มีชายหนุ่มรูปงาม หญิงสุสะสวยเข้ามาในชีวิตแน่นอนค่ะ ปักนี้นะ เป็นภาพผู้ชายขี่ม้า รูปร่างทะมัดทะแมงดูดีนะคะ ผู้หญิง มีไพ่ ราชินีเหรียญขึ้นมาสะสวย ผิวขาวนะคะ ผิวสองสีไปถึงขาวแหละทั้งชายทั้งหญิงนะคะ ถ้าคุณเป็นเพศชายคุณก็เจอผู้หญิงสวยแน่นอน ค่อนข้างจะเป็นผู้หญิงที่แบบ สวยแล้วก็เก่งนะคะไพ่ราชินีเหรียญเป็นคนทำการทำงานเก่งบุคลิกภาพดี ขยายด้วยไพ่หนึ่งถ้วยการเริ่มต้นรักใหม่ๆมีเกณฑ์พัฒนาได้เร็วนะคะเพราะต่างคนต่างอาจจะบอกว่าถูกใจกันได้เร็วด้วยนะคะเห็นไหมคะบางคนก็อาจจะ เป็นความรักที่เคยเจอกันตั้งแต่สมัยเป็นเพื่อนนักเรียนนักศึกษาก็ได้นะ รักครั้งใหม่ บางครั้งก็เป็นเกณฑ์ที่แบบเคยเป็นเพื่อนกันมาก่อนอาจารย์มองนะ บางคนก็เจอใครใหม่ไปเลยก็มีนะคะเพราะมีไพ่พลังงานหนึ่งถ้วยนั่นเองนะคะ เป็นไพ่ อันนี้เป็นเจ้าชายเหรียญนะคะแต่เป็นคนยืนเป่าคุย นะคะแล้วก็เป็นไพ่8ดาบนะคะถึงแม้2ไพ่นี้จะ2ใบนี้อาจจะเป็นพลังงานที่ค่อนข้างบอกว่า คนโสดนะอาจารย์มองมีบางอย่างที่คุณอาจจะอดที่จะคิดไปถึงในเรื่องราว ช่วงที่ผ่านมาคุณอาจจะเจอปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจน มันถูกตีกรอบเห็นไหมคะเหมือนดาบมันล้อมไว้เนี่ยเราออกไปไหนไม่ได้คุณอาจจะเคยเจอปัญหาเพราะฉะนั้นการเริ่มต้นความรักครั้งนี้อาจารย์มองว่าคุณจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะรอบคอบมากขึ้น นะคะ เป็นคนที่จะต้อง ไพ่8ดาบนี่จะเป็นคนที่เขาเรียกว่าขี้สงสัยก็ได้นะขี้สงสัยแล้วก็ต้องตรวจสอบให้มันแน่ใจอะไรประมาณนั้นนะคะในการที่จะเริ่มต้นรักใหม่ครั้งนี้คุณระมัดระวังมากขึ้นถือว่าดีมากๆค่ะแต่มองว่าปักนี้มีคนเข้ามาแต่เป็นคนที่รักคุณและจริงใจเกิดขึ้นได้นะคะขอไพ่คำแนะนำนะคะ ไพ่คำแนะนำความรักให้คนโสดและก็คนมีคู่ชาวเมถุนนะคะ ไพ่บอกความเหงานะคะ เธอผู้ไม่แพ้ การวิ่งไปข้างหน้าเข้าสู่เส้นชัย นะคะไพ่อาจจะแปลว่า อย่าปล่อยให้ตัวเองอยู่แบบเหงาๆหาอะไรทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะออกกำลังกายวิ่งหรือไปทำงานอะไรที่มันทุ่มเทหรือเรียนให้มันหนักก็ได้นะคะไพ่จะบอกว่าอย่าปล่อยตัวเองให้อยู่กับความเหงาหรืออยู่คนเดียวต้องหาอะไรทำนะคะแล้วคุณจะมีพลังงานที่ดีนะคะจะคนเราเวลามีอะไรทำมันก็จะสนุกกับสิ่งที่เราทำแต่ถ้าเราจะอยู่เฉยมันก็จะเบื่อแล้วก็ว้าเหวได้เหมือนไพ่ขึ้นนะคะขอเพิ่มจากไพ่ Romance Angel ค่ะ Romance Angel ว่ายังไง พลังงานไพ่ Romance Angel บอกว่า What waiting for นะคะแล้วก็ to love นะคะในที่สุดแล้วนะคะถ้าเรายังมีความเขาเรียกว่ามีความ alert ก็ได้นะไพ่วันนี้คือความรู้สึกแบบกระปี้กระเป๋าไม่เหงาไม่เหงา ให้มันแบบรู้สึกรื่นเริงบรรยากาศดีๆพลังชี่ดีๆก็ได้ในพูดในทางฮวงจุ้ยเนาะมันก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามาหาคุณนะฮะสิ่งที่คุณรอคอยคุณจะเจอรักแท้ได้จากพลังงานดีๆจากการยิ้มแย้มแจ่มใสการทำให้ตัวเองมีความรู้สึกว่ามันเหมือนกับมีชีวิต นะคะ พลังงานของความมีชีวิตกับความเหงา มันไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเขาบอกอย่าปล่อยให้ตัวเองเหงาเศร้าแต่ต้องเข้มแข็งแบบนี้จะดีขึ้นแน่นอนในเรื่องของความรักนะคะขอให้โชคดีค่ะเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ